เริ่มแล้วพวกเราชาว เอ พี มาดูวิธีคัดแยกขยะในออฟฟิศกัน การรีไซเคิลนั้นเทียบเท่ากับการช่วยลดก๊าซเรือนกระจก ถ้าพวกเราช่วยกันแยกขยะรีไซเคิลทุกวัน จะถือเป็นการช่วยทดแทนการปลูกต้นไม้ได้ หลายคนอาจสงสัยว่าเราแยกขยะไปทำไม ในเมื่อแม่บ้านก็เทรวมอยู่ดี
เทรวมแน่ๆ
พี่หญิงทำอะไรครับ
เช็คเมลอยู่ เอ้ยทำอะไรอ่ะ
จะทิ้งขวดน้ำ
แกดูไหมเห็นไหมว่าเขามีแยกประเภทให้อยู่ ทำตาม step ที่เขาบอก เทน้ำแล้วก็ทิ้งลงถังแล้วก็ฝาอีกที่หนึ่งโอเค น้องพิมพ์แยกขยะก่อนค่ะ
โอ้ยเหรอคะ เอาฝาออกเทน้ำก่อนทิ้ง เรียบร้อยค่ะ
ปลอดภัย เฮ้ยอย่างนี้ไม่ถูกนะ มันต้องแยกขยะก่อน
นี่ หมัม
โอเค ในนี้ในนี้
ใช่
โอเค
โอเคเดี๋ยวก็กินแล้ว
and
ครับ
โอเค
โอเค เย้
ชวนทุกคนมาคัดแยกขยะ ทำง่ายเริ่มได้ที่ตัวเรา พวกเราชาวเอ
พวกเราชาว เอพี
พี
มาร่วมกันทำออฟฟิศให้เป็นมิตรกับโลกกันนะ